เก็บกินได้เนาะทุกคนผักกาดน้ำแต่รสชาติจะออกขมเนาะทุกคน นี่ แบบนี้ โอ้ยดอกไม้ยายมินเหี่ยวทุกคน นี่เราก็พามาคลองน้ำเนาะทุกคนนี่ คลองน้ำ แดดออกคนก็จะมาเที่ยวเล่นแบบนี้ทุกคนงามบ่ นี่ เป็นหาดก้อนหินเนาะทุกคน เล่นเวลาน้ำขึ้นมันก็ซัดมาไว้แบบนี้ทุกคน ในคลองน้ำนี่ก็จะมีผักน้ำทุกคนเดี๋ยวยายมินให้ดูเนาะเป็นผักคล้ายๆผักกาดแต่ว่ามันจะออกรสชาติขมทุกคนเนาะมาดูเก็บไปลวกกินก็ได้ถ้าใครมักขมๆก็กินได้ ยายมินกับหมูก็เก็บกินมาหลายปีแล้วทุกคนกินได้เนาะเดี๋ยวให้ดูเลยทุกคน นี่ทุกคน เป็นผักกาดน้ำทุกคนนี่ ผักกาดน้ำกินได้ทุกคนนี่ผักกาดน้ำ งามหมดทุกคนหลาย แถวนี้หลายทุกคน ผักกาดน้ำนานี่มันขึ้นเนาะนี่ งามๆนี่ นี่ทุกคน เขาเรียกผักกาดน้ำเนาะรสชาติมันขมทุกคน นี่ เต็มเลยทุกคนนี่ ผักกาดน้ำก็อยู่ตามคลองน้ำนี่คลองน้ำ นี่คือผักกาดน้ำทุกคน ยอดอวบๆทุกคนนี่ หักเปาะๆแต่รสชาติมันจะออกขมเนาะทุกคนนี่ ใครมักรสชาติขมเก็บไปกินได้ทุกคนนี่ผักกาดน้ำ นี่ทุกคน ยอดอวบๆกำลังขึ้นนี่ คลองน้ำนี่ก็ มีแต่ผักกาดน้ำเต็มทุกคนนี่
เสียงเหยียบก้อนหินกวากกวากกวากอยู่ทุกคนเลย ผักชนิดนี้ส่วนมากเขาจะเอาไปลวกหรือว่าเอาไปดองกินทุกคน ไปลวกก็แซ่บเนาะ เพราะว่ามันไขมักรสชาติขมๆเนาะ ยอดงามๆมาหักเอาทุกคนเอ้ยผักหลายโพดหน้านี่น่ะมีแต่ผักเนาะผักหลายคักทุกคนมาเก็บเด้อ
คลองน้ำทุกคน อืม ผักกาดน้ำก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ นี่ทุกคนนี่
ทุกคนนึกถึงผักกลมบ่ผักกลมที่เราเก็บมาใหม่ๆออกรสชาติขม เวลาเอาไปดองก็รสชาติแซ่บคือผักอันนี้แหละทุกคน
นี่
ลองดูเนาะทุกคนเนาะ
ก็เป็นคลองน้ำเนาะนี่ คนเขาก็หน้าร้อนออกมาพักอยู่แถวนี้ทุกคน <laughs> มาตากแดดพาลูกเต้ามาตากแดดเนาะ อันนี้ แสงตะวันอาจจะส่องเด้อทุกคน นี่ทุกคนงามๆ เก็บกินได้เนาะทุกคนผักกาดน้ำแต่รสชาติที่ออกขมเนาะทุกคน นี่ แบบนี้
ต้นเขียวๆทุกคนเอ้ยอ่อนซ้อนคักเนาะ
นี่ทุกคนสวยๆเนาะ อ่อนซ้อนคักทุกคน แต่รสชาติขมทุกคน กินได้เนาะ นู้นขึ้นไปทางเทิงนู่นก็มีแต่อัน ป่านู่นเนาะ คลองน้ำทุกคนงามๆสวยๆบรรยากาศให้ดูนำ
วันนี้อากาศร้อนทุกคนเนาะ เนี่ยถึงจะเป็นบดบดดูครึมๆแบบนี้อากาศก็ร้อนเด้ทุกคนเหงื่อแตกพักๆๆอยู่เนาะ
นี่ มีแต่ป่าผักกาดน้ำทุกคน นี่ เต็มเลยทุกคน ผักกาดน้ำเนาะ รสชาติขมทุกคน นี่ทุกคน ยอดกำลังอ่อนๆ นี่ นี่หักโปะโปะเลยแหละนี่ แต่วันนี้ยายมินก็อยู่บ่เก็บเอาทุกคนผักกาดน้ำเนาะ นี่ วิวหาดเนาะทุกคนนู้นยาว น้ำใสใส อืม หาดนี่ก็จะมีผักกาดน้ำเต็มทุกคนเนาะ แล้วก็มาให้ดูผักอีกชนิดนึงเนาะทุกคนอยากบอกให้รู้ว่าเออยังมีผักกาดน้ำเนาะนี่ ตอนนี้ขึ้นช่อดอกกำลังงามทุกคน ที่เลี้ยงไปเบิดเต็มเอ่อชายหาดอยู่
ใครมักรสชาติขมๆก็เก็บไปกินได้ทุกคน ปลอดภัยทุกคนปลอดภัยนะจ๊ะ
นี่ภาพงามๆทุกคน
ปีนี้ยายมินก็จิมาเก็บภาพงามๆของผักกาดเอ่อน้ำเนาะทุกคน เราก็ต้องเก็บไว้เนาะปีนี้กว่าจะถึงปีหน้าอีกเราถึง
โอ้ดอกไม้ยายมิน ผู้หญิงคู่กับดอกไม้ทุกคน <laughs> เด็ดดอกผักกาดน้ำมาทัดหูไว้ <laughs> โอ้ นู่นทุกคน งามบ่ตามชายหาดนู่น วันนี้ยี่สิบเจ็ดองศาทุกคน อากาศร้อนเนาะ อันนี้แสงแดดกะกี่แยงนู่นผักกาดน้ำอยู่ข้างหลังยายมินเนาะ อันนี้ก็ต้นผักกาดน้ำอีกต้นนึงเนาะอยู่ก็หูนี่ทุกคน <laughs> คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะทุกคน ฝาก กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมินน้ำเด้อทุกคน ขอบคุณหลายๆทุกคนคลิปนี้ขอลาแค่นี้เนาะบ๊ายบายทุกคน